ใกล้หมดประจำเดือนหรือหมดประจำเดือนแล้วนะครับ กระดูกเปราะกระดูกพรุนเข่าเสื่อมให้ออกกำลังกายท่านี้ครับ วันนี้นะครับผมมาแบ่งปัน 1 ใน 15 ท่าอรหันต์ชี่กง ซึ่งผมได้เรียนมาจากอาจารย์ตันหรือซี่ฝูตันนะครับ ซึ่งท่านเป็นปรมาจารย์ทางด้านชี่กงอยู่ในประเทศมาเลเซียครับ ท่านมีลูกศิษย์มากมายนะครับอยู่ในประเทศมาเลเซียแล้วก็ในประเทศไทยด้วยผมก็เป็นหนึ่งในนั้น ผมใช้เวลานี้เรียนกับท่านมาแล้วเอามาฝึกฝนเนี่ยหลายปีมาก แล้ววันนี้ผมคิดว่าผมพร้อมแล้วที่ผมจะมาแบ่งปันให้คุณโอเค ก่อนอื่นผมขอพูดถึงพลังชี่กงนิดนึงว่ามันคืออะไรและมันมีคุณประโยชน์ยังไงนะครับชี่กงเนี่ยมันคือการออกกำลังกายโดยใช้พลังลมปราณ คุณเคยได้ยินคำว่าลมปราณใช่ไหมครับ เรื่องเดียวกันนั่นแหละครับ ลมปราณที่วิ่งอยู่ในร่างกายนะครับ เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายด้วยวิธีการชี่กงเนี่ยมันคือการที่ทำให้ลมปราณหรือพลังงานชีวิตของเราเนี่ยนะครับในร่างกาย หมุนอย่างได้โดยรอบนะครับ ไม่มีติดมีขัด เพราะอะไร เพราะเมื่อไหร่ที่มันติดขัดเนี่ยหมายความว่าอวัยวะนั้นๆ หรือระบบนั้นๆน่ะเริ่มไม่สามารถโฟลว์หรือไม่สามารถให้พลังงานและเลือดลมต่างๆวิ่งเข้าไปรักษาเขาได้อย่างดี คุณนึกออกไหมเพราะฉะนั้นผมค้นคว้ามาอย่างดีแล้วผมชัดเจนเลยว่ากายบริหารชี่กงเนี่ยมันสอดคล้องและมันไปด้วยกันได้ดีมากๆกับเรื่องธรรมชาติรักษาที่ผมแบ่งปันให้คุณในเพจนะครับ แล้ววันนี้ต่อเนื่องจากไลฟ์ที่แล้วและคลิปที่แล้วนะครับสำหรับคนที่ใกล้หมดประจำเดือน หมดประจำเดือน กระดูกเปราะ กระดูกพรุน ข้อเสื่อม เข่าเสื่อมนะครับ คุณใช้ชี่กงดูแลสุขภาพได้อย่างดีเลย แล้ววันนี้ผมนำ1ใน 15 ท่าอรหันต์นะครับ มาแบ่งปันให้คุณสำหรับการดูแลเรื่องกระดูกเปราะ กระดูกพรุน ข้อเสื่อมเข่าเสื่อมโดยเฉพาะเลยครับท่านั้นมีชื่อว่าท่าเพนกวินยืดตัวครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า penguin stretch ครับคุณประโยชน์ของท่านี้นะครับมีมากมายเลยแต่ผมสรุปมาให้สั้นๆ ก็คือ อันที่ 1 ช่วยกระตุ้นพลังลมปราณนะครับหรือสิ่งที่เรียกว่าเมริเดียนได้ถึง 6 ที่นะครับ นั่นคือม้าม ตับ กระเพาะ ไต ถุงน้ำดี และสุดท้ายกระเพาะปัสสาวะครับ 6 อย่างลมปราณจะไปช่วยวิ่งหมุนอยู่ใน 6 อวัยวะนี้อย่างดีทำให้เลือดลมเข้าไปในอวัยวะต่างๆ เหล่านั้น ช่วยให้อวัยวะต่างๆ เหล่านั้นน่ะมีสุขภาพที่ดี อันที่2นะครับช่วยในการสร้างความแข็งแกร่งและยืดหยุ่นโค้งงอได้ของข้อ 3 อย่างครับ นั่นก็คือ 1. ข้อต่อสะโพก 2. ข้อเข่า 3. ข้อเท้า และประโยชน์ข้อที่ 3 นะครับ ก็คือเสริมสร้างมวลกระดูกหรือ bone density โดยใช้น้ำหนักของเราเองนี่แหละครับ และอันที่ 4 ยังช่วยนะครับกระตุ้นการทำงานของสมองของเราเนี่ยทั้งซีกซ้ายและซีกขวา ให้มีการทำงานที่สัมพันธ์ได้อย่างดีนะครับ เป็นเรื่องมอเตอร์หรือเรื่องระบบประสาท อันนี้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับท่านผู้ป่วยที่เป็น stroke หรือเส้นเลือดในสมองตีบ และกำลังต้องการการฟื้นฟูนะครับท่านี้จะดีกับท่านมากเลย และสุดท้ายที่ 5 ช่วยการ balance หรือทรงตัวที่ดีขึ้นมากครับ เหมาะกับผู้สูงอายุนะครับ ที่เวลาเราเดินอาจจะโคลงเคลงจะทำให้การทรงตัวดีขึ้นเยอะมากครับ โอเค เราไปดูเลยครับทำกันยังไง ครับท่า Penguin Stretch หรือ Penguin ยืดตัว 1 ใน 15 ท่าอรหันต์ชี่กงนะครับ จากปรมาจารย์ชี่กงมาสเตอร์ตันนะครับ เรามาลองกันเลยครับ อย่างแรกนะครับ ให้ยืดตัวตรงนะครับ ขาซ้ายกับขาขวานะครับ ให้ยืนขนานกัน และกางมือออกเล็กน้อยอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เอาน้ำหนักตัวไปไว้ที่เท้าขวานะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วนับไปนะครับ1 2 3 4 5 6 แล้วมาที่ข้างซ้ายนะครับ 1 2 3 4 5 6 อย่างนี้นะครับ ทำแบบนี้นะครับ 6 เซต โดยการที่เราทิ้งน้ำหนักไปที่เท้าขวาหรือเท้าซ้ายก็แล้วแต่เนี่ยนะครับสำคัญมากเลย ตัวคุณต้องตรงนะครับ ตัวคุณต้องตรง อย่างเช่น มาแบบนี้นะครับ คุณต้องตรงนะครับ ไม่เอียงไปอย่างนี้หรือไปอย่างนี้นะครับ ต้องตรงไว้อย่างนี้นะครับ เพราะอะไร มวลกระดูกจะแข็งแรงก็ต่อเมื่อคุณตั้งตัว straight ตรงและน้ำหนักทั้งหมดไปรวมอยู่ที่เท้าทำให้มวลกระดูกมันแข็งแรงขึ้น เกิดสิ่งที่เรียกว่า osteoblast การทำให้มวลกระดูกแข็งแรงขึ้นไงครับ และต่อด้วย ให้ยืดขาขวาไปข้างหน้านะครับ แล้วลงน้ำหนักไปที่ขาขวาแล้วนับถึง 6 นะครับ 1 2 3 4 5 6 เสร็จแล้วให้ถอยกลับไปที่ เท้าซ้ายนะครับ โดยยกขาขวาขึ้น แล้วนับไป 6 นะครับ 1 2 3 4 5 6 ทำแบบนี้ 6 เซตนะครับ แล้วเปลี่ยนข้างเป็นซ้ายไปข้างหน้านะครับ แล้วก็จะนับเหมือนกัน 1 2 3 4 5 6 นะครับ แล้วถอยกลับมาทิ้งน้ำหนักที่เท้าขวา เปิดเท้าซ้ายแล้วนับไป 1 2 3 4 5 6 อย่างนี้ 6 เซตเช่นเดียวกันนะครับ เรามาลองทำดูกันเลยครับ พร้อมนะครับ ยื่นขาสองข้างให้ตรงกับหัวไหล่นะครับ แล้วเริ่มนะครับ ขวา 1 2 3 4 5 6 ซ้าย 1 2 3 4 5 6 รอบที่ 2 ขวา 1 2 3 4 5 6 ซ้าย 1 2 3 4 5 6 รอบที่ 3 ขวา 1 2 3 4 5 6 ซ้าย 1 2 3 4 5 6 รอบที่ 4 1 2 3 4 5 6 ซ้าย 1 2 3 4 5 6 รอบที่ 5 ขวา 1 2 3 4 5 6 ซ้าย 1 2 3 4 5 6 รอบที่ 6 1 2 3 4 5 6 ซ้าย 1 2 3 4 5 6 ครบแล้วนะครับ แล้วก็กลับมายืนที่ตรงกลางท่าต่อไปเลยนะครับ ให้ก้าวเท้าไปข้างหน้านะครับ แล้ว ทิ้งน้ำหนักเอาไว้ที่ข้างหน้านะครับ 1 2 3 4 5 6 แล้วถอยกลับครับ เปิดขาขวาขึ้น 1 2 3 4 5 6 รอบที่ 2 นะครับ หน้า 1 2 3 4 5 6 ถอย 1 2 3 4 5 6 รอบที่ 3 หน้า 1 2 3 4 5 6 ถอย 1 2 3 4 5 6 รอบที่ 4 หน้า 1 2 3 4 5 6 ถอย 1 2 3 4 5 6 รอบที่ 5 หน้า 1 2 3 4 5 6 ถอย 1 2 3 4 5 6 รอบที่ 6 หน้า 1 2 3 4 5 6 ถอย 1 2 3 4 5 6 ครบแล้วนะครับ ถอยขาขวากลับมาท่ายืนปกตินะครับ แล้วยืดเท้าซ้ายไปนะครับ ทำเหมือนเดิมครับ ทิ้งน้ำหนักไว้ข้างหน้า แล้วก็นับ 1 2 3 4 5 6 ถอย 1 2 3 4 5 6 รอบที่ 2 หน้า 1 2 3 4 5 6 ถอย 1 2 3 4 5 6 รอบที่ 3 หน้า 1 2 3 4 5 6 ถอย 1 2 3 4 5 6 รอบที่ 4 หน้า 1 2 3 4 5 6 ถอย 1 2 3 4 5 6 รอบที่ 5 หน้า 1 2 3 4 5 6 ถอย 1 2 3 4 5 6 รอบที่ หน้า 1 2 3 4 5 6 ถอย 1 2 3 4 5 6 โอเค ก็กลับมายืนที่เดิม ครับทำวันละแค่นี้นะครับคุณลองดูจะเห็นผลการเปลี่ยนแปลงอย่างดีเลยสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คือทำเซตละ6ครั้งเนี่ยอย่างเริ่ม beginning นะครับถ้าใครต้องการจะให้กระดูกแข็งแรงมากกว่านี้นะครับสามารถทำได้ถึง9ครั้งขึ้นไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นผู้ป่วยนะครับผู้ rehab ผู้กำลังฟื้นฟูก็เริ่มทำสัก 5-6 ครั้งก่อนก็พอนะครับเริ่มจากน้อยไปมากแค่นี้คุณก็จะรู้สึกได้เลยผมเนี่ยทำมาได้สักพักแล้วผมรู้เลยว่าขามันแข็งแรงขึ้นนะครับทั้งข้อทั้งเข่าแล้วก็รู้สึกว่ากระดูกเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นมากเลยก็ฝากเอาไว้สำหรับผู้ที่ใกล้หมดประจำเดือนหรือหมดประจำเดือนแล้วกระดูกเริ่มเปราะกระดูกเริ่มพรุนนะครับหรือท่านที่มีข้อเสื่อมเข่าเสื่อมนะครับก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูครับและได้ผลดียังไงกลับมาแชร์แบ่งปันผมบ้างนะครับครับแล้วถ้าท่านทำแล้วเนี่ยนะครับรู้สึกมันดีรู้สึกว่ากระดูกแข็งแรงขึ้นหัวเข่ามันดีขึ้นผมแนะนำครับตอนนี้ผมกำลังทำนะครับคอร์สที่ชื่อว่าเคล็ดลับ 15 ท่าชี่กงอรหันต์เพื่อสุขภาพนะครับโดยคอร์สเนี่ยมี 15 ท่าต่อเนื่องซึ่งเดินลมปราณหมุนทั้งระบบเลยนะครับทำให้สุขภาพคุณเนี่ยแข็งแรงทั่วทุกระบบเลยทั้งภายในและภายนอกทำให้กระบวนการนะครับ inner orbit หรือว่ากระบวนเดินลมปราณในร่างกายเนี่ยมัน smooth ก็คือเดินเรียบเดินเรียบหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าเวลามันไม่ติดเนี่ยความเจ็บป่วยก็เกิดขึ้นยากนะครับเวลาเลือดลมคุณไม่ติดนี่คุณป่วยยากนะแล้วก็สุขภาพในอวัยวะต่างๆตามแต่ละท่าใน15ท่านั้นน่ะก็จะช่วยให้อวัยวะต่างๆในร่างกายเช่นปอดม้ามกระเพาะลำไส้สมองดวงตาและอื่นๆอีกมากมายนะครับมันแข็งแรงดีขึ้นมากซึ่งนะครับผมชัดเจนเลยมันสอดคล้องแล้วมันดีมากกับเรื่องธรรมชาติรักษาน้ำปั่นเพื่อสุขภาพที่ผมแบ่งปันเพื่อพวกคุณนะครับถ้าคุณสนใจตอนนี้มีราคา Early Bird จากราคาเต็มนะครับ 9,900 บาทตอนนี้เพียง 5,500 บาทถ้าคุณสนใจก็ลงทะเบียนไว้ก่อนได้รับรองครับคอร์สนี้มันโคตรยอดเยี่ยมเลยผมทำทุกวันผมรู้เลยว่าแบบอันนี้คือใช่ผมถึงเลือกที่เอามาใส่อยู่ในโปรแกรมของเพจเราครับวันนี้ก็เท่านี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ